อยากอยู่กลางป่าเขา มีร่มเงาแนวพฤกษ์ไพร และที่นั้น เราพอใจ สิ่งเงียบเหงา สัตว์ป่ายังคงร้อง น้ำตกก้องดัง ไกลไกล และที่นั้น เราพอใจ สิ่งพกพา ฉัน พอใจ เช่นนี้ หากจะมี ใครพอใจ เช่นดังฉัน อยากอยู่กลางป่าเขา มีร่มเงาแนวไพรวัน นกกานั้นร้องเรียกคู่ อยู่เช้าเย็น ฉัน พอใจ เช่นนี้ หากจะมี ใครพอใจ เช่นดังฉัน อยากอยู่กลางป่าเขา มีร่มเงาแนวไพรวัน นกกานั้นร้องเรียกคู่ อยู่เช้าเย็น
อยากให้ใครมาเป็นเพื่อน มาหยอกมาหยอกมาเยือนเย้ายั่ว
เพราะมากเลย
แม้นโลกมืดมิดหม่นมัว ไม่เกรงไม่กลัวใดๆ นั่นคือหัวใจนะ เป็นความสุขเลยครับ
อาจารย์เสียงเพราะมากเลย
ยิ่ง
ตี 1แล้วนะครับ ของวันที่ 21 ธันวาคม
ก็
น้
จะผมก็จะ
กรุงเทพวันวานหนองจอก
มันเป็นเวทีของเรา ถ้าผมเป็นทีมเป็น
ย่างเข้าวันที่ 21 ธันวาคม 2564
เป็นค่ายของเราเนาะ
เป็นก็เรียกเวทีของเรา